ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ Revo คันนี้นะครับเป็นลูกค้าเก่าผมหลายปีแล้วหลายเฮ็ดไปนะครับ จักปีวะจือบ่ได้ โดนเติบมื้อนี้นะครับเราเขามาเติมของนะครับเติมอย่างแน่กะมีแคมมีวาล์วนะครับมีเทอร์โบชุดอินเตอร์ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเรกูเลเตอร์ระบบติ๊กใหม่เปลี่ยนหม้อน้ำโอ้หลายอย่างแล้วก็ชุดอลูมิเต็ดกับเฟืองท้ายนะครับรอบที่แล้วฉันจำบ่ผิด จักปีวะปีกลัวหรือจังไรเนี่ยจำบ่ได้ประมาณไปถามเจ้าโตดีกว่าไปอันนี้มานี่ผมต้องไปถามผัวแล้วไปถามเมียเราดีกว่า เจ๊
จ๋า
เจ้าเป็นคนจ่ายตังค์คันนี้เห็นปะ
แม่น
เที่ยวที่แล้วหัวเจ้าตัวเจ้าว่าจังไหน
มันมันตัวข่อยว่าอีหยังดอกมันพังมันว่า มันว่าอันเฮ็ดเบิดบ่จักบาทดอก
อ่าบ่จักบาท
อืม
และเจ๊จ่ายไปเที่ยวแรกเบิดไปเท่าไหร่
เบิดเกือบเจ็ดหมื่นมั้ง
<laughs> เบิดเกือบเจ็ดหมื่นพี่น้องเอ้ย
มันว่าเบิดเกือบเจ็ดหมื่นสิให้ข่อยเฮ็ดเขียวมันว่า
ได้เฮ็ดบ่แอล
เฮ็ดนี่ดิ
อ๋อได้ยิงใส่ไงยิงปริงเห็นไหมอ่าได้เฮ็ดแขวแล้วรอบนี้หัวเจ้าตัวว่ามาเฮ็ดอีหยังเติมลมหรือว่ามาเช็คลมยาง
มันว่าไอ้ปั๊มน้ำมันหรือเอียงก่อนมันแตกมันว่าเช็คแค่ปั๊มน้ำมัน
เฮ็ดแค่ปั๊มน้ำมัน
อืมบัดนี้นี่มันไอ้ก็เลยว่าไอ้เดียแล้วส่งบินยังดอกไปให้ก็เลยว่ามันอีหยังมันคือหลายแท้ไสว่ามึงเบิดแค่ปั๊มปั๊มปั๊ม
เออ
ก็เลยถามไอ้เดียว่าเบิดจักบาท
เต็มอายะ เต็มอายะ
อืม
อายะเลยบ่ต้องบอกราคาเดี๋ยวเจเขา
อืม นั่นละ
หายใจบ่อิ่มรอบนี้หัวเจ้าตัวว่าจิให้เฮ็ดอีหยังมาเนี่ย เจ้าอยากเฮ็ดหยังเอาหัวเจ้าให้เฮ็ดแน่นอนเลย
อืมสิเฮ็ดดังหรือเฮ็ด
โอ้โหมึงไปตูนเอาเลยนะ โอเคนะครับ
เอาดังก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะเอาดังก่อนละกันเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปร้องรถกันดีกว่าไป เสร็จแล้ว เทอร์โบใหญ่ก็ดึงดึงรอบช่วยมันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูก่อนว่ารอบมันเป็นประมาณไหน
ครับผม ครับ ไปพี่
สร้างเสียง เกียร์หนึ่งก็ประมาณ ประมาณสี่พันกว่า ประมาณนี้
ครับผม
สับเกียร์ประมาณสี่พันห้า สี่พันหก
ครับ
ถ้าติดถ้าติดทางไกลๆถ้าติดบูทไปแล้วขี่โคตรมันเลย อันเนี้ยเพราะเป็นโบใหญ่
ครับผม
ถ้าทางแคบๆอย่างนี้พี่ก็อยู่เกียร์ต่ำๆหน่อยแล้วกัน
ครับ
ไม่ต้องไปอยู่เกียร์สูงมากถ้าอยู่เกียร์สูงมากบางทีเทอร์โบมันใหญ่มันทำลมไม่ได้
ครับผม
แต่ถ้ามันติดไปแล้ววิ่งทางไกลมันติดลมไปแล้วนะ
ครับ
ขี่มันแตะหน่อยเดียวมาแตะมาแตะมาเลยให้มันติดรอบ อ่ะทีนี้เราจะขี่สไตล์เลยดูรอบผมนะ
ครับ
เนี่ยสี่พันกว่าเห็นไหม
ครับ
สี่พัน อยากขี่เล่น
ครับ
ไม่ได้ใช้รอบเยอะแต่ต้องดึงรอบให้ได้
ครับผม
เนี่ยพอมันติดแล้วมันขี่มันเนี่ย นะมันแตะมาแตะมาเลยพอมันติดนะ
ครับ
แล้วควันก็ไม่มีด้วย มันติดอ่ะ
ความน้อย
ไม่นะถ้ามันติดแล้วมันจะไม่ค่อยมีควันไงเห็นไหม
ครับผม
เนี่ยแตะไม่มีควันเลย
ครับ
ไม่ค่อยมีควัน Water temp อันนี้คือน้ำนะพี่
ครับผม
Water temp
ครับ
อ่า oil pressure แรงดัน
ครับผม
oil temp จะความร้อน
ครับผม
ความร้อนน้ำมันเครื่อง
ครับ
แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่อง
ครับ
อันนี้แบตเตอรี่
ครับผม
นี่วัดเทอร์โบนี่วัดรอบ โอเค
ครับผม
แค่ผมจะมาดูว่ามันตัวไหนมันวัด ความร้อนแค่นั้นเอง แต่ดูตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันยังอยู่กลางก็ใช้ได้
ครับ
temp ตัวนั้นน่ะ ตัวเนี้ยสำคัญไม่เกินร้อยสามสิบนะ
ครับผม ครับผม
แช่แช่ ตอนนี้มันอยู่ประมาณหน่อยๆร้อยหน่อยๆได้อยู่ แต่ทางที่ดีไม่ให้เกินร้อยสี่สิบอ่ะ
ครับผม
เวลาออกตัวก็เบิ้ลๆหน่อยประมาณนี้
ครับ
แล้วเทอร์โบมันใหญ่ให้มันติด boost หน่อย
ครับผม
พอมันติด boost เนี่ยพี่ดูเนี่ยผมไม่ได้เหยียบแรงนะแต่ผมดึงรอบให้มันได้สี่พัน
ครับ
สับสองไม่ได้เหยียบนะแต่มันได้วิ่งช้าๆไม่ได้เหยียบสี่พันเปลี่ยนเกียร์เห็นนะรถจะไม่รอรอบเลย
ครับ ครับผม
แต่ถ้าคนไม่เป็นเดี๋ยวขี่ให้ดูในกรณีถ้าคนไม่เป็นนะอ่าเดี๋ยวดูเลยมันจะสอนหลายๆอย่างเบิ้ลหน่อยหนึ่งออกตัวดูนะสับขี่ไม่เป็น
ครับ ครับ
สับรถไม่ไปเลยดูควัน
ครับ
เห็นไหม
เห็นครับ
รถไม่วิ่งเลยเพราะเทอร์โบมันใหญ่เข้าใจยัง
ครับผม
แต่ถ้าคนขี่เป็นเดี๋ยวขี่ดูแบบขี่เป็นเนาะ
ครับ
ทำไมอันนี้จะขี่แบบช้าๆนะ
ครับ
ไม่ได้ซัดแต่จะขี่แบบว่าควันน้อยสุดควันไม่มีเห็นไหม
ครับ
รถไม่รอรอบแล้วควันไม่มีเห็นไหมเห็นไหม
ครับผม
แห้งไหม
แห้งครับ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เราขับอยู่ที่ตีนเรา
ครับผม
นะเออทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตีนเราถ้าขี่ไม่เป็นท่วมท่วมเลยถ้าเจออย่างนี้เหรอเทิร์นเลยสาม
ครับ
นะไม่ใช่ว่าอยู่สี่แล้วถ้ารถมันมีการเบรกก็ turn รอเลยเพราะเทอร์โบมันใหญ่
ครับผม
แต่ก็ต้องไปหาที่ลองเอาเองนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้แค่เบื้องต้นสอนให้รู้ว่ามันขับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับผม
แรงแบบไม่มีควันอยู่ที่เราขับนะจ๊ะ <laughs>